เห็ดงามเห็ดใหญ่
ตั้งใจก็
อันนี้เป็นของยายนะนะคะ อันนี้เป็นของคุณยายยุทธค่ะ
ในของยายจบโชว์หน่อย้ใจใจโชว์หน่อยใจโชว์แม่เอก
โอ ได้ไข่ค่ะคุณยายยุทธได้ไข่
ใจก็ได้ไข่ใหญ่
หน่อย ใจก็ได้ไข่ใหญ่เหมือนกัน
เอาไปมาได้หอดเด็กหน่อยน้ำไข่อยู่แต่ล่างหมด
มายาย
ไม่ได้ดอก
อันนี้ของตาวัดค่ะ โอ้ ตาวัดมีแต่จุ่ม อันนี้เป็นพาหนะนะคะในการเดินทาง
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายสินก็มาเก็บเห็ดได้อค่ะมื้อนี้ เห็ดออกยาวบักคักเลย มากับนานะนายุทธ กับนาโจบ กับพ่อเอสเสรีกับแม่เอสเสรี มื้อนี้ได้หลายคักนายุทธก็ได้เกือบเต็มตา เห็นเพิ่นมาเก็บเพิ่นได้หลายหลายก็สะอ่อนอ่อนซ่อนสะอื้น
ยกไข่แล้ว
นายุทธ
เอ
เป็นยัง้ไง
ยมื้อนี้ได้คักได้แน่เด้อเฮ็ดอ่ะ
ได้คักได้แน่
เห็นแต่เพิ่นมาเจ็บ
เห็นแต่เพิ่นมาเก็บแล้วสะอ่อนสะอื้นหลาย
พี่น้องก็เลยส่วนกันมาเจ็บนี่แหละ
พี่กับน้อง 3-4 คนมา
เพีย ได้เป็นตาเด้อ
เพี่ย
หลายคักหลายแน่เด้อเพีย
พวก นายุทธได้เต็มกะตา
เฮ็ดธรรมชาติ เฮ็ดธรรมชาติ
ซื้อแต่เพิ่นกินหลายนายุทธว่าแกงมาแซ่บอันนั้นนะ
คือแต่เพิ่นกินหลายเลยมา
พูดละโอ้พูดละพอวัดก็ได้จุ่มบางอย่างอยู่ข้าง ภูมิมันภูมิบักผง
คักคักคัก หลายคัก
ได้หลายคักนานาก็ได้เต็มกระตาพุ่น
พวกของน่ะ
ของนานาก็ได้หลายของนาเอสเสรีได้หลายคัก
พวก เอ้ยค่ะเสียแมวบานจะหยะ
นั่นของแม่เอสเสรีนั่น ได้บานอาญา
เสียก็มาโค้ง
ยายจบอยู่ทางใดยายจบไหมได้หลายคักเถอะบ่
พวก
โอ้
เมดาตันไหมมันบ่
แต่ว่า คือได้อยู่คือได้คักแท้ไอ้จุ่มใหญ่แต่นายยุทธก็ได้จุ่มใหญ่คัก
ใหญ่จูมใหญ่มา
พูดล่ะ
ไปแล้วบัดเนี่ย
โอ
พวก้
ยพวกเบิ่งเนี่ย
มันจะบ่ทันคนจ้าบ่ได้บ่ทันคน
เบิ่งดอกดู โอ้ยสาบ่ได้พะนายุทธว่า
คนหลาย
ถ่ายคลิปหลายกับบ่ได้
เออคนหลาย
คนสิไปเก็บอหิจาก
ไปกันหลายเอ้ย
แตกกระจายกันแล้วพุ่น พุ่นหลายคนก็หลายพุ่น ผู้ขึ้นมาก็ได้คัก นานาก็ได้คักได้คักสุคน ผู้ใดขึ้นผู้มองใดเต็มอยู่ มีแต่มองมีแต่ได้เห็ดย่างคักย่างแหน่ สะออนหลาย ผู้ใดก็ได้คักได้แน่เด้อแอเสรีเอ้ยบ้านเฮาออกคักเห็ด แม่ก็อยากมาหาเห็ดบานก็เลยมามื้อนี้ ก็เลยพอ ก็เลยได้จังว่าแล้วบ่ได้ ได้แต่เห็ดบาน คนเต็มภูเลย หลายคักหลายแน่ สะออนหลาย ไปพ้อหม่องละสามจุ่มสี่จุ่มห้าจุ่ม หลายคัก อ้ายนบได้ล้นกะต่า อ้ายนบ เพิ่นนานาเอิ้น จบ จบอยู่ อ่ะ ตอนนี้ก็ลงมาฮอดดินเพียงแล้วบัดนี้ ก่อน พอวันแล้วก็ได้เต็มกะต่า <laughs> บ่เต็มกะต่าปานใด บ่เต็มปานใดดอก กะต่าน้อยๆ แล้วนี่แหละ ไปจุ่มงามๆ ตัวพุ่น ไปจุ่มงาม กำลังลงมาดินเพียงแล้ว ลงจากภูมาแล้ว ป๊าด เบิ่งสองคนนั่น สองคนนั่นได้เต็มกะต่าบอกกอก ว่า เบิ่งดู สวดกะต่าบอกกอก พู้น จะบ่คูณ ผู้ คนบ่เห็นเนาะ มันอยู่ต่ำๆ คนได้อยู่ต่ำๆ แต่พอวันเราก็ได้อยู่ต่ำๆ
ลงไป ไปนี่ติ
นี่ละ นี่กำลังสิลงไปหารถอีแตกเฮาแล้ว รถอีแตกจอดอยู่หน้าพญาทอง
ผู้เดียว
มีแต่คนอ่อยต่อยอยู่เทิงภู
ใช่ มันบอกแค่หน่อย มันคือวิวาทเลยนี่
บ่แม่น
มันบอกทราบบ่
บ่ พู้น เหลียวเห็นบ่ มันลิบเล็บลิบเล็บอยู่ เสียงแม่ยายดาหวันกับแม่ยายดวงจันทร์อยู่เทิงๆ บ่เห็นกัน เดี๋ยวไป
เดี๋ยวน้องตามคน
เดี๋ยวไปใส่ก็มีตั้งแต่คน ได้ผู้ละกะต่า ได้ผู้ละเคิงตา แล้วแต่ผู้โชค ยายสินก็มาหาเห็ดบาน ก็ได้อยู่ หลายคักทั้งภูเฮา
ถ่ายคนยัง
แต่คน
ผู้
ดิแลด ดิแลด ดิแลดอยู่พุ่น โอ้ย
อันนี้คือหัวนี่ตาเดียวกัน
ได้ผู้ละเต็มกะต่า ดิแลด ดิแลด นานากับนายุทธกับไป นาจบก็อยู่มูนมุมพุ่น เฮาย่างมาไกลปานนั้นติว่าซั่น ไกลอยู่แล้วเนาะ เจ้าว่า ลง
นี่มาขึ้นมาอ่างเนี่ย
เอา แม่ครับ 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 ไปแล้วพุ่นน่ะ นั่น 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 ไปต่ออีกนี่วะ
เนี่ย เนี่ย มาเดี๋ยวมาเนี่ย แง้มคนกันหินลงแง้มแง้ม
เอาตีนเดี๋ยวมันจังต้นไม้ว่าแตก ไปแล้ว <laughs> บ่เห็นมันดอกธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ให้มันประดับป่า แมลงพับปีกสวย มีทุกอย่างอยู่เทิงป่าเฮา กระรอกกระแตเต็ม ไป ลงไปหารถอีแตกบาดนี่ ไปแล้ว เพราะว่าก็ย่างไปแล้ว เพิ่น กี่แก่ทั้งพุ่น แก่ทั้งพุ่น ติดแดดลิดแดดอยู่ มีแต่เพื่อน มีแต่หมู่ เต็มอยู่บ้านเฮา หากินนำกัน หาเก็บเห็ด คิดก็ได้เห็ดตะไคร้ดอกบักใหญ่ มื้อนี้มาหาเห็ดบานก็ได้แต่เห็ดบาน <laughs> อยากมาหลาย ก็เลยชวนพ่อใหญ่สวัสดิ์พามา เอา บาดนี้ ย่างต่ออีกกันเด้อ ข้าพ้อเห็ดอีก ก็สิได้ตื่มกัน กลับบ้านแล้วบาดนี้ กลับบ้านแล้วเด้อบาดนี้
มื้อนั้นเขาไปตลาดก็บก ต้องไปถ่ายรูป
2 โมงเช้า
2
โมงครึ่ง
แอบให้มอไซค์ไปนั่นน่ะ
กลับบ้านแล้ว
ละโงกเหลือง
แม่น เห็ดละโงกเหลืองนั่นล่ะ
ละโงกขาว
ไป บ่ขี่แตกน้ำหมู่ติ
นี่ก็ไข่ นี่ก็ไข่ นี่ก็ไข่
เอาบ้านพวกเอี้ยจบแล้วได้ไข่ใหญ่หลายแล้วอยากอ้าง
อันนี้ก้อนหินทับมันนี่
อันนี้ขอ อันนี้ขอแม่ยะนะ
อันนี้สิขอเลขแล้วน้ำลายยุดเนี่ย
ขอแม่ยะนะได้
ก้อนหิน ก้อนหินทับด้วยนะ ก้อนหินทับ
ก็เลยแม่พรก็ได้หลาย
แม่สาวเลียนอัน
มื้อนี้ไปรับเอามันไปแม่พม่ามันเน่า จุกหยังไปแต่ไกลๆ แล่นำแต่ไกลๆ ได้มื้อละแกง
กลับบ้านแล้ว กลับบ้านตอนนี้
ไปฮอดเอ็นใหญ่โค้ง
ได้เห็ดแล้ว พากันเมือบ้าน
แม่มวนได้สองถุง เจ้าว่าส่ำใด
เมือบ้านแล้ว เมือบ้านแล้ว
เก็บพอดีก็ได้กินนะ
ตอนนั้นล่ะ มื้อวานนี่เพิ่นบ่ไปแหม โอ้ เพิ่นบ่อยู่นี่แหม เพิ่นไปพุ้นแหม เบิ่งแต่มันบานหลายเพียงมื้อนี้ แต่แม่นเพิ่นมานี่ เบิ่งแต่เห็ดบานหลายโลด มื้อวานนี่มัน
วานคนบ่ฮอดเนาะ
คนสิบ่หลายวะ
หลายบ้านอื่น
<laughs>
เกี่ยจบก็พ่อเอาพ่อเอา
ตะไคร้
หน้าอยู่กับพ่อเอาพ่อเอา หน้าอยู่ได้ เป็นกระตาเลย
เอาพี่เด็ดตัวนั้นนี่งาม
แถวหน้าอยู่สายอีผ้านั่นนี่ หน้าไต่
แกงฮ้อนๆ
ตั้งใจก็
อันนี้เป็นของยายนะนะคะ อันนี้เป็นของคุณยายยุทธค่ะ
ในของยายจบโชว์
โอ้ ได้ไข่ค่ะ คุณยายยุทธได้ไข่
ก็ได้ไข่ใหญ่
เอ้ยใจก็ได้ไข่ใหญ่เหมือนกัน
เด็กหน่อยน้ำไข่อยู่แต่ล่างหมด
มาให้ยาย
ได้ดอก
อันนี้ของตาวัดค่ะ โอ้ ตาวัดมีแต่จุ่ม อันนี้เป็นพาหนะนะคะ ในการเดินทาง
ย้ายออกแล้วบัดมาฮอดบ้านแล้วก็ย้ายใส่กระด้งแล้ว พอวัดก็สิล้างแกงซั่นตั๊วบัด พู้นลาวปาเสียใส่บักอย่างคัก <laughs> แล้วก็เรื่องเหลาขามัน บ่ได้ซื้อมื้อนี้ บ่ได้ซื้อมื้อนี้ ไปเก็บเองมื้อนี้ พวกลองเรียกเอาจุ่มแกงกินแซ่บๆ เลยมื้อนี้ ลูกก็บ่ได้
เออ มาเอาเห็ดไปแกงเด้อ
<laughs> แอดเสรีเอ้ย ว่าติ
เพื่อแกง
พาคู่นี้คู่เป้คู่เปิ้นมากินแกงเห็ดละโงกเด้อ มาได้ออีดน้อยเอ้ย มากินแกงเห็ดละโงก ได้แล้วทั้งดอกทั้งจูมมื้อนี้ สิได้เป็นกิโล 2 กิโลอยู่ดอกคุณ
บักนกที่ได้อยู่ 6 โล โลเดียว
อ้ายนบได้หลายคัก อ้ายนบลาวรู้จักหม่องออกเนาะ วัดกำลังเริ่มเหลาขี้ดินแล้ว ก็สิล้าง ก็สิแกง ซั่นตั๊วบัดนี้ ได้แล้ว <laughs> แกงใส่ใบส้มพอดี ทั้งเหลืองทั้งขาว ดอกก็ได้ จูมก็ได้ โอ้ย มันหลาย นายุทธก็มันหลาย สะออนหลาย ฮอดบ่อยากมา บ่หิวฮอดข้าว เห็นแต่เพิ่นไปเก็บ บ่ไปจักเทื่อ มันก็ไปมื้อนี้ ก็ได้จังว่าอีหลีตั๊ว เอ้ย ออนซอนสะออนสะอื้นหลายหล่าเอ้ย ภูบ้านเฮา ผลดีคักหลาย
บ้านนาสีบ้านฝาง
ผลดีคักหลาย
บ้านฝาง อำเภอบ้านฝางมึงก็มา
เอ้ย ผู้ใดไปบ่มีผู้ว่าบ่ได้ มีแต่ผู้ได้หลายๆ สะออนหลาย สะออนคัก แต่แม่เฮาก็ไปมื้อเดียวเท่านี้ก็ยังสะออนคัก ยายสินกับตาวัดอดบ่ฟัง ผู้ใดไปมาก็ได้เบิด ได้เบิด ได้เบิดเนาะ เฮาก็ไปลองเบิ่งในเปียงเลยว่าจั่งซี้ บัดนี้ก็เลยไปตั๊ว ไปแล้วก็ได้คือว่าตัวก็เลยสิมาแกงบัดนี้
ผมว่า มื้ออื่นไปอีกก็ได้อีกมันกำลังเป็นไข่ก็หลาย
แม่น
เอาไปอีกว่ามื้อ
เทิงภูแหม
มันสิลาบ่
บ่ลาแล้ว <laughs> เฮาก็ไปแบบเฮาจั่งซี้แหล้วเฮาบ่ได้ไป
อยากไปเนาะ
เฮามันอยากไปอีกอยู่มื้ออื่นชวนกันอยู่กับพ่อวัดชวนนายุทธอีกอยู่
บ่ไปฟัง เอาไว้ไปฟังเป็น
เฮาไปค่อยๆไปค่อยๆ
มีนาบ่อยากไปนำนั่นเลย
หา มาเด้อบัดนี้แกงสุกแล้ว มากินข้าวนำ ตาวัดยายสินเด้อบัดนี้เด้อ แกงเห็ดละโงก ใส่ใบส้มพอดี ตาวัดกำลังสิซดโกกแล้ว <laughs>
อ้อมัน
ลวกปากตาวัดแล้วบ่ มามามาแอดเสรีอิซี่มากินข้าวกับแกงเห็ดละโงก เอิ้นแม่ดาราเอิ้นแม่คุณนี่มากินข้าวนำกันเด้อ มื้อนี้ไปเก็บเห็ดละโงกมาแกง ได้แล้วก็มาล้างแกง ตาวัดกำลังสิซด <laughs> กินแต่จุ่มนี่ล่ะมื้อนี้ เจ้าของไปเก็บเอง ก็สิแซ่บก็ซื้อเพิ่นอยู่ตัว เอาซดเป่าซะก่อนมันสิลวกปาก
อ้อ
<laughs> โอ้ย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  กินจุ่มใหญ่โพดเนาะก็บ่เป่าซะก่อน โอ้ยน้ำลายออกนำเด้บาด ข้าวก็ห่อไป
เอาห่อไปผู้มากินอยู่บ้านคือเขา
บ่ได้กินเลยเพราะว่าบ่ได้ไปไกล อยู่ใกล้ๆ
เก็บ
อยู่ใกล้ๆเก็บอยู่เลาะ ขาวภูนี่ เลาะ หน้าพ่อใหญ่ คองนี่
โอ้กินดอกน้อยกันดอกงี้บ่ไหว
มันร้อนเนาะห้องกระโปรง
ฮ้อนหลาย
ห้องกระโปรงอายังฮ้อนๆอยู่นี่ นี่เปียง ยังฟดฟดฟดอยู่นี่ยังบ่ทันได้ มามามากินนำกันเด้อ แซ่บแห้งหลาย กิน กินแซ่บๆ จางบ่
พอดี พอดี
พอดี พอดีเนาะ พอดี พอดี เด้อ กินนำกันเด้อ มักบ่ ชอบบ่ คันมักก็กดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ